สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะฮะไม่จำเป็นต้องชี้ตรงกลางยอยักษ์นะครับที่นี่รับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาประกาศซื้อเหรียญนะครับ1บาทตราแผ่นดินนะฮะซึ่งไม่จำเป็นต้องตรงกับยอยักษ์นะครับแต่ถ้ามีลักษณะที่ Siam Channel จะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นผมยินดีรับซื้อนะฮะเหรียญละ 1,000 บาทครับนะฮะรับกันแบบไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรบกวนเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบไหนอย่างไรจุดสำคัญจุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนที่ทำให้ Siam Channel นั้นประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นเหรียญละ 1,000 บาทนะครับรับกันแบบไม่อั้นนะฮะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นเรามาชมกันเลยครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับก่อนที่เราจะดูเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนั้นนะครับใครขออนุญาตบอกเพื่อนๆนักสะสมนิดหนึ่งนะครับนะฮะรบกวนนะครับ FC นะครับทุกท่านนะฮะที่สนใจในเรื่องของนะครับสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปแนวโน้มของราคาเหรียญทันเหตุการณ์นะครับ Siam Channel นั้นนะครับได้ทำช่องการเรียนรู้เข้ามาเต็มรูปแบบนะครับให้กับเพื่อนๆที่ช่องนี้ครับนี่คือ Boss Coin Channel นะครับเพื่อนๆครับเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลเชิงลึกนะฮะแล้วก็ความรู้แม่นๆจากทีมงานคุณภาพของ Siam Channel นั่นเองนะครับ Boss Coin Channel นะครับพิมพ์คำว่า B ตัวใหญ่นะฮะ O S S นะฮะคำว่า Boss นะครับเว้นวรรคนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ COIN นะครับ Coin นะครับแล้วก็คำว่า Channel นะครับ CHANNEL ครับช่องนี้จะมอบนะฮะในส่วนของความรู้สาระดีๆให้กับนักสะสมมือใหม่นี่จำเป็นมากต้องดูช่องนี้เลยนะครับความรู้แน่นๆกับทีมงาน Siam Channel นั่นเองนะครับฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยละกันครับเรามาดูกันครับในส่วนของนะฮะเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะฮะที่ Siam Channel จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆให้ราคาเหรียญละ 1,000 บาทรับกันแบบไม่อั้นนั้นเป็นแบบไหนนะครับแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับมีการผลิตออกมาจำนวนมากหลายร้อยล้านนะครับในส่วนของเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 27 มิลลิเมตรนะครับเป็นเนื้อนะฮะคิวโปนิกเกิลนั่นเองนะครับมีน้ำหนักนั้นอยู่ที่ 7.5 กรัมครับแน่นอนครับวันที่ประกาศออกใช้นั้นคือวันที่ 4 ธันวาคม 2505 นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ครับเหรียญรุ่นนี้มีข้อความอยู่ด้านบนนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ครับเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั่นเองนะครับด้านหลังนั้นดูไม่ยากนะครับเป็นตราแผ่นดินนั่นเองนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยมีพ.ศ.
2505 ด้านล่างบอกราคาเป็นตัวหนังสือเขียนคำว่า1บาทเหรียญรุ่นนี้ไม่มีนะฮะในส่วนของที่เรียกกันว่าเปล่งรัศมีครับ ทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมีการเล่นกันอย่างกว้างขวางแน่นอนครับบางคนนั้นเล่นกันในเรื่องของพระเศียรตรงพระเศียรตรงนั้น Siam Channel ก็ยังรับซื้ออยู่พระเศียรตรงเป็นแบบไหนผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับส่วนเหรียญนี้ไม่ใช่พระเศียรตรงนะฮะแต่ผมจะประกาศรับซื้อสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทแบบไม่อั้นนั้นเป็นอย่างไรเพื่อนๆค่อยๆชมกันไปนะครับค่อยๆดูแล้วก็เรียนรู้กันไปครับแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะหากเราพลิกกลับมาแบบนี้ถ้ากลับลงมาด้านล่างแบบนี้นั่นคือเหรียญปกติไม่มีราคารับของ Siam Channel นะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นเราปล่อยไปนั้นคือเป็นพระเศียรตรงพระเศียรตรงเขาดูกันแบบไหนคือด้านหน้านั้นตรงขึ้นด้านหลังก็ตรงขึ้นทิศทางเดียวกันนะครับพอหมุนกลับมาแบบนี้ตรงขึ้นแต่ถ้ากลับลงแบบนี้เขาเรียกพระเศียรกลับแบบธรรมดาของนักสะสมนั้นนะฮะราคาเล่นหากันขึ้นอยู่กับการตกลงครับแต่ Siam Channel ยังไม่มีการประกาศรับซื้อนั่นเองครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะซื้อเหรียญนี้ของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจำให้ดีนะครับหากท่านมีเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นจะมีราคารับซื้อจาก Siam Channel นั้นอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับส่วนนะฮะช่องทางติดต่อแล้วก็ QR code นั้นเดี๋ยวผมขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับดูคลิปให้จบก็พอเหลือเพื่อนๆจะขายเหรียญได้นั่นเองนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเหรียญของตัวเองนั้นมีราคาหรือ ตรงกับของ Siam Channel นั่นเองนะครับมาดูกันครับเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับท่านดูให้ดีนะครับเหรียญในมือของท่านนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ไหมนะฮะไม่จำเป็นนะฮะต้องตรงกับยอยักษ์แต่ผมจะซื้อเพราะเหตุผลอะไรนะครับเพื่อนๆดูให้ดีรับรองว่าเพื่อนๆเห็นเหรียญนี้แล้วต้องบอกว่าอึ้งทึ่งไปเลยทีเดียวนะครับมาดูกันครับเหรียญรุ่นที่เป็นนะฮะพระมหาพิชัยมงกุฎนี้นะฮะชี้ตรงยอยักษ์นั้นมีราคาสูงแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนั้นนะครับบอกกันว่าเป็นเหรียญที่เรียกว่านะครับ ทดลองผลิตหรือว่าเหรียญตัวอย่างนั่นเองนะฮะเล็ดลอดออกมาแต่ว่าไม่น้อยนะครับตอนนี้เห็นเจอกันเนี่ยนะฮะเป็น10เหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เจอได้นะครับราคาสูงแต่เหรียญนี้นะครับผมนะฮะขอตั้งความยากของเหรียญนี้ว่าอันดับที่2รองจากคำว่าตรงกับยอยักษ์นะฮะเป็นอย่างไรเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะฮะเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับดูให้ดีนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีราคาแน่นอนครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อึ้งทึ่งนะฮะเหรียญปกติแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นตราแผ่นดินแบบนี้ถูกไหมครับพอนะฮะเหรียญปกตินะครับพอเราหมุนกลับมาดูขอบเฟืองด้วยนะครับนะฮะพอเราหมุนกลับมานะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9แบบนี้นั่นคือเหรียญที่หาชมได้ง่ายมากนะครับไม่หายากนะฮะ ดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเหรียญนี้ด้านหลังนี่เหมือนกันแต่เพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีผมจะพลิกเหรียญแล้วนะครับดูให้ดีนะฮะ ผมจะพลิกเหรียญแล้ว นี่ฮะเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามเหมือนกันนะฮะเหรียญของแท้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับเป็นของแท้รอดูครับ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะขออนุญาตนิดนึงนะ เดี๋ยวพลิกพร้อมกันดีกว่านะครับพลิกพร้อมกันดีกว่าเพื่อนๆจะได้เข้าใจฝั่งซ้ายมือนะฮะอธิบายฝั่งซ้ายมือปกติเหรียญนี้ซื้อเหรียญละ 1,000 ดูครับ1 2 3ดูนะฮะดูขอบเฟืองเหมือนกันนะครับของแท้ครับพอพลิกกลับมาครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ นี่ผมให้ความยากของเหรียญนี้นั้นนะฮะอันดับที่2ในรุ่นนี้เลยนะฮะรองจากที่ตรงกับยอยักษ์นั่นคืออันดับ1แต่เหรียญนี้ครับท่านสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ครับเพื่อนๆครับ เป็นเหรียญที่นะฮะเกิดขึ้นจากแม่พิมพ์แม่ตรานั้นปั๊มผิดครับ แต่ผิดแบบไหนเพื่อนๆรู้ไหมฮะ ผิดตรงที่นะครับปกติแล้วจะมีพระบรมรูปของพระองค์ท่านแต่เหรียญนี้ไม่มีครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เป็นก้อยสองด้านครับ นี่คือเหรียญที่ Siam Channel ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะครับให้ราคาเหรียญละ 1,000 บาทครับรับแบบไม่อั้น นะครับถ้าสภาพสวยๆเดี๋ยวมาคุยกันนะครับนี่ครับสังเกตดูให้ดีหน่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูให้ดีหน่อยนะครับระวังนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเหรียญยังใหม่ยังคมๆอยู่นั้น นะฮะต้องสังเกตให้ดีนะฮะเหรียญรุ่นนี้เป็นคิวโปนิเกิลนะครับนะฮะเป็นคิวโปนิเกิลนะฮะดูให้ดีนะครับเหลียวเกิดไปเจอของที่ทำขึ้นมาใหม่นั้นเพื่อนๆต้องสังเกตเหรียญนี้คือเหรียญที่ผ่านงานการใช้มาผมซื้อมากับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับนี่ฮะผ่านงานการใช้งานมาเห็นไหมครับเนี่ยฮะ นี่ฮะพอพลิกกลับมาเป็นไงครับ เป็นก้อยๆทั้งสองด้านนะฮะสังเกตดูครับนี่ฮะพอพลิกกลับมายังเป็นพระเศียรกลับอยู่เลยเห็นไหมครับเป็นพระเศียรกลับอยู่เลยเห็นไหมฮะขอเฟืองดูดีนะครับเห็นไหมครับนะฮะถ้ามีรอยผ่าอะไรเงี้ยก็ต้องพิจารณานะครับเพื่อนๆนี่ไม่มีรอยผ่าอะไรนะครับขอเฟืองนั้นดูปกติทุกอย่างนะครับเป็นก้อยๆแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆหาเจอนะครับสามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับยินดีรับซื้อครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับกับเพื่อนๆแบบไม่อั้นเลยครับขออนุญาตขึ้น QR code ครับ นี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ที่เพื่อนๆสามารถยิงและติดต่อ Siam Channel มาได้ แล้วก็บางท่านนั้นยิงไม่ติดงั้นไปที่ค้นหา ID นี้ครับ Siam Channel 999 VIP นะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะฮะพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ต้องเว้นวรรคนะฮะติดต่อ Siam Channel ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมแบบนี้นะครับอยากขายเหรียญที่มีราคาให้กับ Siam Channel ได้หรือนะครับอยากที่จะตามข่าวสารดีๆนะครับในช่อง Boss Coin Channel นั้นก็ไปกดติดตามด่วนเลยนะครับเพราะว่าเราจะอัปเดตในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเหรียญนั้นบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นครับขอรบกวนเพื่อนๆนักสะสมท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นั้นกดติดตาม Siam Channel ไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ